บพวกผม Tun single กันอีกเช่นเคยครับวันนี้ดูเกมสีกันอีกเช่นเคยเพื่อนผมมันท้ามาแล้วครับเราก็มาเล่น ตรงนี้เพื่อนผมมันท้าดวลกัน ก็ไม่รู้จะชนะครับเพราะว่าผมมีเครื่องรางกากๆถึงมันมีเครื่องรางแบบโคตรดีอะหมวกกันน็อกอะบอกไว้เลย ผมก็เลยแบบ ก็เลยนะ ก็เลยไม่รู้จะชนะหรือเปล่าใช่ ผมมีแต่เครื่องรางกากๆอะใช่
มาดูกัน
ก็เลยไม่แน่ใจดูเครื่องรางของ ไม่รู้จะอัดได้หรือเปล่านะเครื่องมันค้างๆไงไม่รู้เครื่องมันร้อนนะ เนี่ย ดูเครื่องรางของเขาครับเนี่ย
6
โคตรแบบ แต่ดูของผมนะครับ โคตรเชี่ยเครื่องรางโคตรเชี่ย ใช่ บอกแล้วกับแนวโคตรเชี่ยขนาดนี้
ตาฉันแล้วเทศกาล
แต่ไม่รู้จะ อัดได้เพราะว่ามันค้างๆอยู่ ถ้าอัดได้ก็โชคดีอัดไม่ได้ ต้องอัดใหม่อ่ะโอ้โหมือถือร้อนสัสๆอ่ะ ไม่ผมใช้โปรแกรม เหี้ยเนี่ยอัดอยู่ถึง
เสี่ยงดวง
เครื่องชอบร้อนทุกที
ตาฉันแล้ว
มือถือแทบจะระเบิดอ่ะ
11
ถ้าลง YouTube แล้วค้างนี่ ไอ้ยะน่าเสียดายจังหวังว่าคงไม่ค้างนะ
ตาฉันแล้ว
ต้องขอเกาะก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมีเกาะแล้วถึงหรือเปล่าไม่รู้ถึงด้วยฮะ
9
ลูกเต่าผมทอยเพี้ยนสัสๆอ่ะ ใช่ ทอยเพี้ยนแบบเหี้ยๆเลยลูกเต่านี่
7
พักไปก่อนนะจ๊ะ
ตาฉันแล้ว
ขอลงที่ที
6
ลงนี้
ตาฉันแล้ว
ไปบินตาดิบินได้ไหมนั่งรถดิ
5
ได้ด้วยฮะ เดี๋ยวผมจะขอคูณ2แล้วกันตรงนี้ เขาจะมาลงหรือเปล่า
8
ด่านนี้บอกได้เลยว่า ไม่ใช่ด่านของผมอ่ะผมต้องเล่นด่านที่มันต้องฆ่าบอสอ่ะ
ตาฉันแล้วจัดการเทศกาล
ด่านต้องฆ่าบอสอ่ะใช่ผมจะเล่นด่านฆ่าบอส ด่านนี้ไม่ได้ด่านผมก็เลย จะชนะได้เท่าไหร่
9
ส่วนมากถ้าผมจะแพ้ก็แพ้ด้วยจำนวนเงินน่ะใช่เพราะว่าเพื่อนผมมันมีแบบ
ตาฉันแล้ว
มันฟรีไหม มันฟรีเหมือนมันมีเงินตลอดเลยถึงผมก็เลยแบบ ไม่มีอะไร
9
เปิดไปหลาย เพชรเดือกไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันจะเล่นไม้ไหน จะเล่นด้วยวิธีไหน ไม่ค่อยถอยเน็ตผมมีปัญหาหรือเน็ตเขากันแน่ ขอบนี่ มันเอาแต่ตรงเนี้ยแบบว่าริมๆเนี่ยมันจะชนะ ใช่ เดี๋ยวสิ ต้องสร้างเลนอยู่แล้วมัน แลนด์มาร์ค ตั้งแต่ผมเล่นกับเพื่อนคนนี้มาเห็นมันไม่เคยลดจาก สองเอาเน็ตหลุดกันนี้ก็ ชนะแล้วครับเน็ตหลุดแต่ว่า AI เล่นนี่ AI โคตรฉลาดสุดๆแต่แต่มากลงเตะเกาะ เล่นด่านบอสก็ลงเตะบอส
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ทีหลัง
โอเคผมชนะแล้วใช่รู้สึกว่ามือถือผมจะกระตุกกระตุกนิดๆนะ ไม่รู้จะ ได้
ไม่นะ
โชคดีอ่ะที่เขาเน็ตหลุดอ่ะใช่ผมชนะแน่เลยถ้าเขาเน็ตหลุดอย่างนี้
ตาฉันแล้ว
รู้เลยอ่ะถ้าเขาเน็ตหลุดเล่นอัตโนมัติอย่างนี้แสดงว่าเขาเน็ตหลุด รู้เลยอ่ะเพื่อนผมไม่เคยอ่ะที่จะเล่นอัตโนมัติไม่มีอ่ะเน็ตหลุด หลุดนานๆเลยแล้วกันให้ผมหน้าเถอะตานี้ ถึงต้องกินเครป ถึงต้องกินเครปเราขอชนะไปก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ นึกว่าจะไม่ได้ใช่ แต่ถ้าเขากลับมาเมื่อไหร่ถึงความซวยของผมเมื่อนั้นทันที
ตาฉันแล้ว
อย่ากลับมาเลยเถอะ หลุดไปจบเกมเฮ้ยกลับมาแล้ว แต่ว่าหลุดได้จบเกมกลับมาแล้วไม่น่า แต่เขากลับมาด้วยความตกใจเฮ้ยเงินกูหายไปไหนหมดเอ้าหารู้ไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บที่นี้เท่าไหร่33เงิน
ตาฉันแล้ว
ให้เขามาลงถึงแม้เขามาลงเขาก็มีการนางคว้าอยู่ดีแหละใช่ มือถือร้อนเหี้ยๆเทพจะระเบิดได้ ต้องเล่นสักตาแล้วก็พัก ร้อนแบบ แบบโคตรร้อนอ่ะ
ตาฉัน 9
เล่นไปกลัวไปเนี่ยกลัวมือถือระเบิดใส่นะ เมื่อกี้ก็น้ำแข็งประคบ นะแต่มันก็ ยังเปิดโปรแกรมอัดนี่มือถือร้อนทันที ไม่รู้ทำไมพอเปิดโปรแกรมอัดมือถือมัน
ตาฉันแล้วสร้างเครื่องเล่น
โปรแกรมอัดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตาฉันแล้ว
ขอตรง เฮ้ยไปนางงูเลยควบคุมเลยก็ได้ เฮ้ยรอดไป เราสร้างก่อนครับ
สร้างเครื่องเล่น
เขายังมีการทางขวาอยู่นะครับใช่รู้เลยอ่ะ รู้เลยอ่ะ ขอให้เขามาตกตรงที่จัดเมืองทีนี้จะได้การทางขวาเขาได้ไปพ้น
เสี่ยงดวง
โด
เก็บไว้ใช้ที่แล้ว
ได้นี่ โชคดีแล้วที่เขาได้นี่ป้องกันไม่ได้ใช่ โชคดีไปก่อน
5
ทำไมเขาไม่หลุดอีกเนี่ยอุ้ยมือถือร้อนเหี้ยๆอุ้ยจะระเบิดใส่ผมไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อือหือ
7
ถ้าพรุ่งนี้ออกข่าวหน้าหนึ่ง มีเด็กเล่นมือถือแล้วระเบิดใส่นี่ไม่ต้องถามใครเลยผมเองนี่แหละใช่ เสียวๆนะเนี่ยจะออกก็ไม่ได้ไง ใช่
ตาฉันแล้ว
ว่ากำลังเล่นดูไว้ใช่จะออกก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย ศึกสำคัญ
ตาฉันแล้ว
ขอบิน นะไม่ถึงแน่ไม่มีหมวกกันน็อกนะ ตรงนี้มันที่ให้มั่วอุ้ยนั่งได้อีกโอ้โห เราผมขอเกาะตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะ ยังไง มัน เอาแล้วเขาไปลงตาม ลงอะไรกดผิดเหรอ โอ้กดผิดก็ดีอะดีกดผิดก็ดีอะดีโอ้ตั้งแต่จะกดดูว่าเท่าไหร่ ใช่ไหมเออรู้นะแต่กดดูว่า มันเท่าไหร่ก็เลยกดผิด
ยินดีต้อนรับค่ะ
กดผิด เขาว่าอยากจะเล่นต่อแต่ผมไม่เล่นต่อแล้ว ไม่ใช่ว่าชนะแล้วชิ่งนะ มือถือผมโคตรร้อนอ่ะร้อนเหี้ย เปิดใส่หน้าผมไหมเนี่ยจะเล่นต่อเนี่ย โทษทีนะ